โอ้ยโซฟานั่นละ
เอาวันนี้พี่น้องมาเทสเป็น
อยู่โซฟาอยู่โซฟา
จุฬาดวงนี้ เท่าไรขนาด
ร้อยห้าสิบเซนครับนี่
ร้อยห้าสิบบู้คือบอกไทยแต่เอา <laughs> ว่าหันไปยังไงอัน
คนไทยเนาะเดี๋ยว
สองห้องว่าได้หางไปยังไงอาการ
อาการบ่บ่ดี จะได้แก้ไหมเยอะ
<laughs> เอาเทียดจุฬาด้วยมัน
เทจุฬา ลองไปลองไปห้อง
เอา เงย เปลี่ยนตะกล้อง
อาการไม่ค่อยดีอาการอาจเป็นห่วงเลยนะนี่ต้องไปพบแพทย์ด่วนได้นี่ แต่ว่าบ่ได้เป็นโควิดดอกนี่ ว่าหมุนว่า คิดว่าสิบ่หมุนดอก มามาทางผีซะไปหยัง มันสิหมุน มาทางผี เออ เป็น ได้ อยู่ดีปันวาวบัดนี้ ลบไปบันกระเดาตัวนี้
มันก็เสิร์ชไปครับ
ก็เจอแตงซานวาว
เอียงไหมครับ
ล้มไปบนไหมล้มไปบน ล้มไปบน ล้มไปบน
โอ้ยอยู่ดีเลย
ล้มไปบนล้มไปบน เอาล้มไปยังถึงกันมันล้มไปบน
เอียงคือกันกันมันเอียงขวาเจ้ากันเอียงขวา แก้เข้าถึง พาอย่างเอียงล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 ง ขึ้นอยู่แต่ว่ามันมีปัญหาหลายโพด โอ้ย เข้านี่ยังเห็นมันหมูประมาณนี้ล่ะเข้า
เด็ด
เห็นเห็นยศปีกกันวะเอาไตปีกกับอยู่กลางปีกขึ้นหน่อยหรือว่าขันมัน กินร่มไรกับครับ
แต่ว่า ดวงดวงนี้ไปทางดวงนี้ไปทางผีวะ
ดวงนั้นไม่ตั้ง โอ้ ดวงนี้ตั้งนี่
เออ
เจ้าสักว่าวมือใด
บ่จัก
มือขวาวะมือซ้าย
บ่เฮ็ดหยัง
ของข่อยนี่สักมือขวาวาวข่อยเนี่ยมันเอียงขวาอย่างเดียวเลย
บ่เคยเฮ็ดหยังเดียว
บ่เคยเอียงซ้ายเลยวาวข่อยเอียงขวาอย่างเดียวหนักขวามันก็ นี่เอาเที่ยที่เข้าเอียงเลย ไปไปเอาวาวมันวาวมันไปทางไหน มันยังไม่ใส่เห็นวะ เจ้ายับไปใส่จังหน่อยเด้อแล้วเลี้ยวอันเข้ามันเอาไว้หมองเก่าเด้ออย่าให้มันหนีจากหมองเก่าเด้อ <laughs> พี่น้องจากนาทีแล้ว สามนาทีแต่น้องๆเขาอยากได้คลิปยาวๆอยู่เลย อันนี้มัน นี่มันซุ่มนี่ อันนี้ไก่อันนี้ไก่มุมไก่ ซุ่มกันเลยนี่นี่ ไปแล้ว <laughs> โอ้ยฮอนแดด อยากทอดลูกชิ้นเด้อ ทอดลูกชิ้นเถินพ่อข้า เอาเจ้าเหี้ยไปยับหลายเลยเด้อ ล่มบ่เสมอเนาะย่ามนี่เนาะ เอาให้ชั่วเด้อบาทนี่ขึ้นดีอยู่เด้ <laughs> ของเราจะอ้วนขึ้นไหมแต่ว่าเอียงลงงงง ดวงนี้จักบาทนี่ราคา หามีน้องนุ่งเขาถาม จักบาทเอา ขายจักบาท จักบาทก็ สี่ร้อย สี่ร้อยหรือสามร้อย สี่ร้อยห้าสิบบ่ สี่ร้อยห้าสิบ ติดผ้าล่มพร้อม เอาเลยบ่เอา หามาใส่คนหมักเบา บ่มีดอกเอาละ เอียงคือเขา เฮ้ยเอียงก็เก่าอีกยับไปแล้วดิ มันมาขึ้นมาเลยมา เนี่ย เฮ้ยตีลังกาไปคุณเราลาน เรายับไปแล้วนี่ ฮะ โอ้ยจนสิกลับทางเลยว่าวเอียงเวงสั่น โอ้ งานว่าวเอาเหลือม
ไปเอียงกัน หนักวะ
มัน
หนักซ้าย
สมสมดุลปีกตอนแล้วเหลาแม่ มันบ่แม่นว่าแค่ สิมายับเอาเข้าบังคับไปมันไปจังซี่เด้มันตรงเฮ็ดให้มันตรงตั้งแต่แรกเลย ถึงบอกเล่าว่าอย่าเผาเฮ็ดเข้าบังคับมัดธรรมดาก่อนกู้หนงบอกซะก่อนข่อยจังซี่ล่ะ <laughs> ลืนความเฮ็ดเข้าบังคับเลยนะ ว่ามันอาจจะบ่เอียงก็ได้นะเอามาทวงกลางก่อนว่าปีกซ้ายปีกขวาตีนกบทางใดมันหนักจังซี่นะ อันนี้เราเฮ็ดเข้าบังคับลัดหลุด ยับไปซ้ายนะเข้าบังคับเจ้านะ สมดุลวาวก็ยักได้ว่าได้ <laughs> เรามัดสนูใส่จักเราทวงบ่ทวง ทวงไป มันอาจจะนักสนูก็ได้เด้สันจุฬาคันลักษณะเอียงสิ พอนาดเลย พอนาด เอ้า มาเรียนวาว <laughs> ว้าว สายวาว พอนาด เห็นมั้ยเออมาพอดี <laughs> มาแล้ว ทีมงาน ของแท้มาอีกแล้วครับ คุณมาแล้ว ยับไปยับไป ซุ่มกันได้ได้ เออนั่นแหละ เออ <laughs> มาแล้ว สายร้อน เอาเอามาเทียดว่าเอาเหลิม <laughs> เดี๋ยวเอาถือข้าง มาเบิ่งแน่นี่ มาแก้อาการหน่อยแน่นี่ โอ้ยเอาละเอาละ เจ้ากว่าเอาได้เสือก ไฟห้อนแดดแล้ว เอาบัดนี้เปียงบัดนี้ ผมครึ่งนึง พ่อ พ่อเอาพ่อพ่อ เอาไว้พี่สวัสดีพี่น้องผ่านแล้วผ่านแล้วขึ้นกวดลงแล้ว โอเคนะ ขายยาบาทขายยาบาทตรงนี้
สี่ร้อยห้าสิบก็พอดอก
สี่ร้อยห้าสิบ เพราะท่านมีเจ้าของแมันวะ
มีเจ้าของอยู่
ขายสี่ร้อยห้าสิบ โอเคพี่น้องฝากไว้สักนี้ครับ คลิปได้